ซึ่งชุดวิทยากรนี้ทั้งประเทศเราเนี่ย มี สิบสาม ทีม
ขอแสดง ความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านให้เกียรติให้ความเมตตากับโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะครับมาให้ความรู้ มาจัดกิจกรรม รณรงค์ปลูกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินกับโรงเรียนอุทัยวิทยาคม
และในชั่วโมงเศษๆนี้ จะเป็นหน้าที่ของชุดวิทยากร รณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินของกองทัพภาคที่สามทีม เอ ซึ่งจะมาเล่าให้น้องๆได้ตามกันตั้งแต่อดีตพันปีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งถึงปัจจุบันและจากปัจจุบันสู่อนาคตเราจะตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างไรขอเสียงตบมือต้อนรับทีมงานของชุดวิทยากรครับ
เมืองเอ๋ย เมืองสยาม เจริญตาปูชนียสถาน อิฐเก่าๆเหล่านี้ มีตำนาน วาดวิมานบนดินถิ่นราชัน ในลำดับแรกนี้ ผมขอนำพาทุกท่าน หวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของไทยทุกพระองค์ หวนรำลึกถึงบุญคุณของบรรพชน คนไทยทุกท่าน ที่ได้ร่วมเสียสละเลือดเนื้อและหยดน้ำตา ปกป้องบ้านเมืองนี้สร้างชาติสร้างเมืองนี้ ไว้ให้กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้ครับ
แม้ไม่มีราชาผู้สามารถ จะเป็นชาติมีชื่อหรือไฉน ที่วันนี้ยังมีประเทศไทย ใครหนอใครฝ่าฟันสร้างกันมา ความเสียสละของบรรพชนไม่ได้มีเฉพาะชายชาติทหารเพียงเท่านั้น หากแต่ยังมีสตรีนางหนึ่งที่ยอมเสียสละให้แผ่นดินนี้ ยอมเสียสละความสุข ความสาวและแม้กระทั่งชีวิตของพระนางเอง
คำสั่งเสียสุดท้ายที่พระนางได้ให้ไว้กับพระนเรศว ด้วยในใจรู้ว่า นี่อาจเป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะจากลากันชั่วชีวิต นเรศวรน้องรักคนดี ฟังคำพี่หน่อยเถิดทูลหัว หากพี่นั้นเป็นชายเจ้าอย่ากลัว ไม่มามัวแลกตัวเจ้าคืน ถึงเป็นหญิงก็รู้จักเจ็บอาย อาจยอมตายเพื่อล้างความขมขื่น ขอให้พี่มีโอกาสแทงดาบปืน ให้พอชื่นหฤทัยบ้างเถิดหนา
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์คือกษัตริย์ชาตินักรบผู้ไม่เคยปราชัยใคร ในสงครามเก้าทัพ ซึ่งกองทัพพม่ายกมาถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นาย พระองค์ทรงนำกำลังพลเพียง เจ็ดหมื่น นายขับไล่ข้าศึกศัตรูออกไปนอกพระนคร
เพราะเราคือพี่น้องกัน เกิดมา ต้องตอบแทน คุณแผ่นดิน
พอเข้ามานะคะ ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าการที่เข้ามาฟังเข้ามานั่งดูวิดีทัศน์นะคะเป็นประโยชน์รู้เรื่องประวัติศาสตร์ รู้สึกว่ารู้สึก ภูมิใจในบรรพบุรุษของเรานะคะ
ตอบแทนคุณแผ่นดินยังไง อันนี้ก็ วิธีส่วนตัวผมก็คือ เอ่อ เรียกว่าทำตามพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเนี่ยนะฮะ
เหมือนมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกรอบหนึ่ง ครับ และหลังจากที่ได้อบรมวันนี้ ผมก็จะเป็นคนดีตามแนวพระราชดำริของพ่อหลวงของเราครับ ขอบคุณครับ